สวัสดีค่ะ วันนี้หม่อนไหมนะคะจะมาทำขนมปังปิ้งเนยนมค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ มีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ค่ะ 2 แผ่นค่ะ ส่วนผสมที่ 2 นะคะ เราจะใช้นมข้นหวานค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเนยนั่นเองค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์สำคัญมากนั่นก็คือเครื่องอบขนมปังค่ะ ขั้นตอนแรกเลย เราจะเอาขนมปัง 2 แผ่นนะคะ เข้าไปอบเลยค่ะ ระหว่างเรารอขนมปังอบนะคะ เราก็เอาเนี่ย เนยนะคะที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ กะเอาสักประมาณ 20 กรัม แล้วก็นมข้นหวานนะคะ 20 กรัมประมาณนั้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อความอร่อยนะคะ เราจะใช้เนยเยอะกว่านมหน่อยเพื่อความหอมเนยนะคะ แต่ถ้าใครชอบนมเยอะก็ตามชอบเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เอาเนยกับนมเนี่ยมาผสมกันนะคะ ขนมปังปิ้งของเราพร้อมแล้วนะคะ ทาบน ปาดลงไปบนขนมปังเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังปิ้งเนยนมของเราตกแต่งสวยงามมาก น่าทานไหมคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ